คอร์สสระผมผ่อนคลายสระผมสไตล์เวียดนามของธัญญานีเราสอนอะไรบ้าง เรามี 2 แพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจที่ 1 เราสอนทั้งหมด 5 ศาสตร์ค่ะ ศาสตร์ที่ 1 มาจากประเทศอินเดีย มีการนวดเดนน้ำเหลือง แล้วก็การนวดศีรษะนะคะ ศาสตร์ที่ 2 คือการกัวซาของประเทศจีน ศาสตร์ที่ 3 คือการนวดอายุรเวทของไทยเรา ศาสตร์ที่ 4 คือการกดจุดของประเทศญี่ปุ่น และศาสตร์ที่ 5 การใช้พลังงานคลื่นเสียงบำบัดของประเทศเนปาลนะคะ ให้คุณไปมอบความฟินให้กับลูกค้า และในส่วนแพ็กเกจที่ 2 ของเรานะคะ เราจะเรียนกันทั้งหมด 5 ศาสตร์ที่ธัญบอกไปเมื่อกี้ แต่เราเพิ่มเติมทรีทเมนต์นวดหน้าแบบผ่อนคลายให้กับลูกค้าไปเลย ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถเรียนได้ เพราะที่นี่เราสอนแบบประกบตัวจับมือกันทำนะคะ มีขนมอาหารเบรกชากาแฟให้กินตลอดคลาสเลยค่ะ อาหารกลางวันก็มีให้ มีไลน์กลุ่มคอยให้คำแนะนำปรึกษา ไม่รู้จะเริ่มต้นธุรกิจยังไงจะต้องลงทุนเท่าไหร่ที่ธัญญานีนะคะ เราสอนการตลาดให้กับคุณเรียนจบไปปุ๊บสามารถเอาไปทำธุรกิจไปสร้างรายรับได้แบบทันทีนะคะ สนใจเรียนรีบมาสมัครนะที่ธัญญานีแล้วมาเจอกันธัญญานีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ